ไปค่ะ ไปหวีผมค่ะ
สีผมค่ะ
ยังค่ะ
อู้อู้อู้
ยังค่ะ
คุณแม่ซักผ้า
ไปพี่พลอยพลอยไปอาบน้ำลูกไป
ยายายา
โอ้ยังเฮีย
ยายายา เอ้ย ยียายายาคุณแม่ซัก คุณตา
ลูกคนเขียนงาน
สระผม
ปล่อย
ยาอม
โบ
โบตันยาสีฟันคอ เกต สบู่วิเศษวิเศษแฟน เก่งจัง
ขี้แล้ว
ต้อง
ดึง
คนนี้ขี้แล้วเหลือแต่คนนั้น
ดึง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 
คนนั้นเพชร ขี้แล้วพลอย
อยู่ตรงเรา
ใช่
ก่อนนอนมื้อเช้านี่ ใส่น้ำหลัง เอาอย่าดึงออกซิ
ปล่อยหลักแหล่นะปล่อย
ดึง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  ดึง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  ดึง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 
มัดผมเลย
มัดผมก่อนนะคะ
มัดผมก่อนมาก
เสร็จแล้วค่ะ
มาเด้อยัก
เปียกเด้อ จะเปียกไหมลูก
สุดสวยแต่ว่า
จุดสวยลี
จะเย็นดีป่ะลูก
โอ้โอ้เฮเฮ มาดูใคร ขอดาวหน่อย โทรศัพท์ยาย ยายไลฟ์สดอยู่ ยายไลฟ์สดไปสวัสดีก่อน คุยด้วยนะ
เกี่ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอดาวหน่อย นั่นเดี๋ยวบอกยายขอดาวหน่อยเร็ว
ขอเรา
ขอดาวหน่อยค่ะ
ขอเราขอหน่อย
หน่อยค่ะให้น้องเพชรหน่อย
ขอมีคุณ ฮะ
อุ้ยพลอยร้องไห้เหรอ ไปดูสิ
เก่งมาก
เก่งมากใครเก่ง พลอยเหรอ
ไว้
เออนั่งกับแม่ไหม
ก็ไม่
ดึงดึงดึง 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 โอ้ละเนาะ มาเด้อฝัน อย่าให้คิดไปเลย
เลย
ไหลคือน้ำพัด
ชาย
เออโจ เวลาของความ
จน
ไกล กังเข้ามาทุก
บ
วัน อย่าให้ ถ้าโดนหลาย
อยู่
เด้อ
เปลี่ยนเลย
เพื่อนเลยพลอยทำแม่ พลอยทำ
มวย
เอาใหม่
ดัน
ไอ้ต้นสะ
เป็น
ขีดฮอดยามแรงยังอ่อน
จน
จอน
ป๊าป๊า
อะโนจอนนี่จอนนี่
ป๊าป๊า
อ้าวโนปาบา จอนนี่จอนนี่โนปาบา คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ ใด เกิดกับไผมันบ่ซ้ำ เอากัน บ่มีอิหยัง มาพัง
แพงด้วย
ใคร
แพงด้วย
เพลงด้วย โอเค เต้น เด้งดึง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  เดาอยู่บนเด้งดึงเด้งดึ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 งโต๊ะดึงดึงโต๊ะดึงดึง ไปดูซิพลอยเสร็จยัง ว้ายมาแล้วเหรอ อะไรนะคะเอาพลอยมานั่งฝั่งนี้ให้พลอยมานั่งฝั่งนี้ ฮะ โอ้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 
นั่งเนี่ยนั่งเนี่ยนั่งนั่ง ไปก็มาผมหน่อย
เออยังมัดผมพลอยมัดผมใหม่หน่อยนะ
น้ำหน่อย จับดู
ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
ออกแป๊บนะ
อ๋อ
ปอยอับปอยนะ
พลอยอาบน้ำยัง มีอยู่ไหน
เราอาบน้
อ๋อมีคุณเมาอาบน้ำไหม
ำ
อุ้ยอุ้ย ตุ๊กแกร้องไง นี้ถูกไหม ถูกไหมตุ๊กแกร้องงี้ไหมคะ เอา ตุ๊กแกร้อง แบบนี้บอก ตุ๊กแกร้องกับแกบอก
มุงหาง
นกร้องไงนะนกอ่ะ
ตรง
เปิดไฟหน่อยค่ะ
มืดเหรอคะ
มืด
มูด
ไม่
แจ้งไหม
เรา
โอ้ โอ้ย หัวตกหัวหลาตก
กับเปี้ยหน่อย
ขอเปรี้ยวหน่อย
เดี๋ยวยายไปเอามาให้เดี๋ยวยายไปเอามาให้อีกคนนึงนะรอแล้วลูกเนาะรอแป๊บนึง
จูด เหมียวเหมียว
บอกยีบีชูชู
อยู่กับใครคะ
กินข้าว
อยู่กับใคร
แม่
หนึ่งปลา
นี่กับแม่
ก้นไม่เสียเดี๋ยว
ฮะ
หนึ่งปลาไม่อย่างทางมากกับก้นเลย
ร้านปิดแล้วมือนี่ กำลังสร้างไงบ้านร้านปิด อ้าว มันต้องมาทิ้งถังขยะ
ตา
เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเนี่ยตัด
เที่ยว
เที่ยวค่ะ
ชนชนชนแก้ว
ชนกะทิ
เชียร์ ชนแก้ว
ชนแก้วแก้วชนแก้ว
ชนแก้วหน่อยชนแก้ว
ชนเลย จึ๊บจึ๊บเอ๊ะจึ๊บจึ๊บ
ไหน ร้านรถเตอร์เทียเรียนเป็นหมูบุกตอนนี้ยี่เนี่ยพวกเดี๋ยวผมกินกันมาเลยรถ
ใช่ถ่ายลูกกระยานก็ทันแม่ ที่ออกมาตั้งสองคนไม่ที่ออกมา อยู่ด้วยกันเด้อไม่ต้องไปใช้มาใส่ยุ่งกันนี่แหละ ไม่ต้องไปเที่ยวก็ต้องไปใช้ยุ่งกันนี่แหละ
ไป
อันนี้ขาใครเนี่ย ขาใคร
เพียง
เพื่อนไหม
เพื่อน เน็ตก่อน
ไหม เพื่อนเลยเหรอ
เชน
เชนอันนี้ขาใคร
ขา
ขาใครขาใคร โอ้เป่าอันนี้ขาใคร ตอบหน่อยขาใครลูก โอ้ย โอ้ยจะว่าเขาเจ็บใส่บูจะเป่าใส่หมูโอ้ยยายเจ็บอ๋อ เจ็บ เป่ามือเป่า เป่าเป่า อ้าว คนมีแม่ เขานอนอยู่กับไปกวนเขาใหญ่เขาลุก
จึงจึงจึง
แม่ก็ว่าขอ5 นาทีแป๊บขอ5 นาทีแป๊บ รับแต่ละคราว
ใครทำแม่นะ ใครทำแม่ เนี่ยมันเขียวเนี่ย ใครทำนะเพชรเนี่ย
เนาะ เอาสีอะไรมาจากไหนอ่ะมันจะเสร็จเลย
ยาดิ
นี่
พลอยเหรอ
<laughs> คนนั้นแหละทำ ขอโทษหรือยังขอโทษแม่หรือยัง
แม่
ขอโทษแม่ก่อนที่ไหนทำยังไง
เห็นไหม
โอ้โอ้เย็นจัง
เย็นไหม
เย็นเย็นเย็น
ยินมาเย็นไหม
ว้าเย็นค่ะเย็นค่ะ
เย็นเย็นค่ะเย็นค่ะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ เย็นไหม
ทำก่อนสิเย็นไหม
เย็นไหม
เย็น
เย็นค่ะก่อนเย็นไหม
เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นไหมคะ
เก่งมากลูก
เย็นค่ะ
เออเย็นค่ะ
เย็นค่ะ
ชื่อเก็บ
โอ้เย็นจังเลยค่ะ
ชี
ชืบ
ชืบ
เย็นค่ะ
ชืบชืบชืบ ชืบชืบชืบ
พูดนะ
อุ้ยคือแกล้งแท้ เอ้า ป้า2,000อุ้ยดาว
มาแล้ว
742ดวง ขอบคุณค่ะก่อน
ชี
ขอบคุณค่ะ ให้ทำก่อนทำก่อนทำก่อนเดี๋ยวยายพาทำขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 หมดยัง เหลืออีกหน่อยนึงกินให้หมดลูก เสียดายของกินให้หมดนะ
หลอดอยู่พี่ละจ้า
อุ้ยอุ้ยอย่าค่ะอย่าค่ะ หลอดที่ใส่ค่ะ
พี่ค่ะ
โอ้เนาะไม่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 คือสุดท้ายนะเขาต้องเปื้อนให้ได้คนเนี้ย
แมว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 
รู้อยู่ ตอนจบเปื้อนตลอด
เปื้อนตลอดเลย
อ่ะ อ่ะเลยค่ะ <laughs> เสียงดังอึกอึกอึกเลยเอาใหม่อีกเอาใหม่อีก โอ้โหเก่งมากน้องพลอยน้องเพชรกินหมดเลยเหลือแต่พี่พลอยยังไม่หมดเนาะพี่พลอยต้องกินให้หมดนะ กินให้หมดถึงจะเก่งนะ
แม่จ๋า
จ๋า
กดสอนแม่ คนผู้นี้ต้องนาอาดกับพอ เพิ่นถนัดทางบู่เพิ่นผู้นี้ เพิ่นผู้นั้นเพิ่นสายหวานสายคอย นาอาร์ตนาอาร์ตอยู่ไหนลูกนาอาร์ตนาอาร์ต ขอเสียงหน่อยนาอาร์ต นาอาร์ตจ๋า
แม่ไปไหนนะ
นาอาร์ตขอเสียงหน่อยนาอาร์ตไม่เห็นโทรมาหาหนูเลย พ่อขอ
พี่จ๋า
พี่จ๋า
พี่ขอจังเลย
อย่าเพิ่งปิดนะลูก
มานี่มานี่มานี่เร็วเพชร มาเร็ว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 
พ่อเหรอ พ่อโทรมาอาชีอาชีโทรมา เอ้ยอย่าปิดนะอย่าปิดนะอย่าปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ไม่ปวดแล้ว
โอ้
ปวดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ ปิดแล้วไม่ต้องปิดเลยนะ ใครโทรมาลูก
อาทิตย์
อาชีจ๋า อาชีจ๋า
อาทิตย์
อาชีจ๋ากินหมดไหมลูก ไม่หมดเลยเหรอคะ จะกินเหมือนแบบน้องใช่ไหม
พ่อล่ะ
พ่อเอาเองนะ
พ่ออยู่ไหนพ่อบอยอยู่ไหน
ว่าจ้า
พ่อจ๋า พ่อเขานอนเหรอ
อาทิ
ออกเลยเสือ
ตังไหน
อาที่เมื่อไหร่จะมา
ตังตังที่ฉัน
เอ้าตังใคร
โอ้ ตังใครอะลูกตังตาหล่นอีกแล้ว ตานี่หล่นกระเป๋าตลอดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังดังดังอาชี
กระเป๋า
อย่านะไม่ต้องดึง
บาปูก็
คนนี้ต้องมัดให้ตายเลย
ไหนบอกซีบอกอาที่หนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับใคร
อาเด้ยเจ้าเบิ้งเอารถ เดี๋ยวยายเอาเสือมาปูให้มันจะได้เล่นตรงนี้ได้ลูกเพราะว่า มันไอ้นั่นมันเป็นน้ำ
ว่าปูนั้น
บ๊ายบายอาร์ตก่อน บ๊ายบายอาร์ต
โอ้
ไม่ว่าดีจึงนี้นะมา เต้นอยู่ข้างนอกนี่แหละอากาศมันดี ขาขึ้น
มีหน้ามาพนะมัน
ฮะ นี้น่ามา
ว้าว
เพื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สน
ใจ
ใครจะเตือน มันหมดแล้วค่ะไอ้ ขยะมันอยู่ข้างในบ้านอะทิ้งได้ไหมล่ะ ไม่ได้เอาให้หมด
No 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 no
หมดแล้วหมดแล้ว
น้องเพชรไม่เอาไม่ทำเก็บขวดนมขึ้นมา
มาก
ของทาง
ว่าน้อยจะจับผมปิ้วปิ้ว
อ๋อจะมัดผมอ๋อแม่เอายางมาหน่อยจะมัดผม
เอามาที่ไหนค่ะ มัดผมให้หน่อย
ยายอ่านคอมเมนต์ก่อน ป๊าดคนดู3,200เบิ้งพออันเบิ้งแม่กับลูก แม่กับลูกหยอกกันพี่น้องเอ้ย
ผม
หวีผม เอาหวีให้ยาย คนหนึ่งหวีคนหนึ่งมัดอ่ะ
มาแล้ว เลย รับเลย
มัดเลย มัดเลย เสร็จยังคะ
ว้าย
โอ้ยสวยชุดสวยมาก
โนบีโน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 ไม่ไม่ แม่ไม่โนโน
<laughs> ไม่โนโนแม่
ระวัง
อุ๊ย
ระวัง
อะไร อะไรคะ เฮ้อ
ระวัง
เสียงอะไร เสียงอะไร
ปิ้ว
ยางมัดผม ปิวแล้ว มือหนึ่งล้มแม่มือน่ะล้มโกกมากสิล่ะ
เอาหวีผมให้หน่อยค่ะ หวีผมให้หน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ล้มไปดิเมื่อคืนนี่ก็เย็น มือนี่คือว่าล้มนี่คือซื่อๆอยู่ เออ เฮ้ยใครเนี่ย พลอยจ๋า พลอยจ๋า อ้าวทำไมไม่มีเสียงพลอยจ๋า
จ๋า
เอา เพชรต้นไหนเพชรจ๋า เพชร เพชรจ๋าดูเวลายายเรียก เพชรจ๋า เอ้าไม่จ๋าเลยยางดีดเลยปัก เพชรจ๋า
จ๋า
พลอยจ๋า
จ๋า
โอ้โห
โห เด็กสวยมากสวยมาก
โอ้สวยมาก สวยมากแม่ชอบมากเลย
โอ้ยสวยมาก
ชอบมากชุดเนี้ย
ไป
ว่าไปใส่มาใส่ ตรงนี้ คนติดแม่พี่น้องเลย
ใต้ต้นสะ
แม่พาร้องเพลง
สะอะไร ใต้ต้น
กัดกัด
กัดเหรอ
ใต้ต้นสะ
เป็น
เจ็บได้
อุ้ยอุ้ย
เอาไหม
นานแม่ว่าแล้ว อันจิกก่นกี่ทาง
กระโดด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 
มันก่นทางเห็นบ่จะไปยืนมัวเลย
ผัดกะเพรา แบบนี้เนาะ กะเพราคนละจานแต่ว่าอย่าเอาชิ้นเอาสับไม่เอาไป
เอาอะไรอะไรอะไร โอ้ยมันเปื้อน
เปื้อนเลย เช็ดออกหน่อยเช็ดหน่อย เดี๋ยวเบิ้งกล้องดิเบิ้งอย่างนี้คนนี้ คนนี้เขารู้ว่าแม่กับยายกำลังไลฟ์สดอยู่
บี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 
ทำไปอะไรเขาก็ดูกล้อง ว้าย อย่าขึ้นสิลูกอย่าขึ้น ขึ้นไปแล้วมัน หัวแตกตกลงมา คุณหมอเอาไปทำแผลเนี่ยคุณหมอไปทำแผลเนี่ย อย่างเงี้ยมันเจ็บนะเจ็บนะเวลาคุณหมอทำน่ะร้องไห้เลย บอกแม่นะ บอกแม่นะว่าอย่าทำนะ ถ้ามันตกลงมาแล้วมันหัวแตกเลยนะ เอาตัวอะไรอ่ะ บินมา
ใครจะนอนกับแม่ ใครจะนอนกับแม่
มี
หัวดำหัว
เดี๋ยวเราไปนอนนั่นเลยอย่าคืน
ใช่มาแล้ว
นอนได้วะ ถ้าหลับเราก็นอนได้นะแต่ว่าก็ต้องนอนพื้นข้างล่างนะ นอนข้างบนไม่ได้หรอกเอาเดี๋ยวพาไปปูนอนกับแม่เลยนะคืนนี้นะ ไม่ต้องนอนกับยายนะนอนกับแม่นะ ไม่ยังไง
ไม่
นอนกับแม่นะคะคืนนี้นะโอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะโอ้โอ้เรานอนแล้วเหรอ เขาแสดงทุกอย่างเลยคนเนี้ย
มิกกี้เมาส์
กี่เมา
กระต่าย หนู
โอเค
ผัก กระต่ายกินผัก กระต่ายกินใบไม้
ทางนี้ค่ะ
โรงเรียนของเราน่า
ทาง
คุณครูใจดีทุก เด็กๆก็ไม่ทุก นึกสิกินแจ้วห่อน
ได้เห็นไหม
เนาะเออเนาะ
กินร้อนๆเนาะ
อันนั้นมันว่าเห็นไอ้มันมาเปิดหนึ่งฟ้ามันปิดหรอก ฟ้ากันนะ
ของพายคือของพาย
อะไรนะลูก
ของพาย
ของพลอยเหรอ พลอยให้น้องเล่นด้วยนะลูก พลอย
ขึ้นนอน
อะพลอยจะว่ายังไงทีนี้คำพลอย
ขึ้น
ชิมได้ไหม โอ้ชิมได้ไหมหนูถ่ายแบบหนูทำยังไงหนูถ่ายแบบยังไงนะลูก
อ๋อมา
น่ารักนี่เหรอหัวใจ หัวใจแล้วก็
หมุน
เอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุน
สระผมค่ะ
แล้วก็หมุน
โอ้หมุนเหรอคะเอานั่งตรงนี้นะหนูนั่งตรงนี้แล้วหนูก็ทำหัวใจทำยังไง บีบจมูกใหญ่อ๋อ พาไปซื้อน้ำ แต่ฮ้อนร้านนั้นก็อร่อยเนาะ ที่เราไปกิน แล้วก็
ต้นนายนี่บอก โอ้ไม่มันแม่มันจะบาดมือ
ทำไม
อุ้ย
เด็กมันก็กินอย่างเงี้ยมันก็อิ่ม
อุ้ย
มันก็ไม่รู้เอาป้อนข้าวมันก็ไม่กิน ฟังนะฟังนะ หนึ่ง เอา
เอา
หมูเดี๋ยว
ขึ้นหน่อย
หมดแล้ว
ขึ้นหน่อย
ถ้าแก้ห้องแค่เดียวก็มีหนึ่งอย่างล่ะ19
ใครอยู่ข้างล่างนี่
เดี๋ยวยายเอาพัดลมตัวนี้มาเปิดอ่ะมันร้อนอยู่ อย่าปิดแหมไปปิดประตูมันก็ร้อนสิมันก็เย็นมันก็ร้อนตัว เฮ้ยอย่าไปนั่งยิบซิปะนั่นกล้องย้ายกล้องย้ายเอายูทูบเบอร์ นั่น ไป
อุ้ยใครโทรมา
สลับกล้องคอย
ใครโทรมามาดู
ตัว
เรียกก่อน
แม่จ๋า
พ่อ
บัวมาไหม
พ่อมาไหม พ่อมาไหม
พ่อมาไหมพะนะ
คันคัน
คัน
คัน พ่อจ๋าก่อนเร็ว
โอ้ยคันอะไรอ่ะลูก
เรียกพ่อจ๋าก่อน
โอ้ยคันมดเหรอลูกไม่ใช่มดบอก ไหนไหนดูสิ พ่อหลับพ่อกินยาหลับเหรอ พ่อจ๋าเดี๋ยวยายเอาพัดลมก่อนร้อน
โอ้ยลุงวิทย์ลุงวิทย์โอ้ดูลุงวิทย์น่ะ นี่ พ่อไปไหนพ่อไปหมอลำว่ะ โอ้เจ็บแม่เจ็บ
ใครทำ
เอาแม่
เย็นไหม
ไม่เห็นหนู
เย็นแล้วไป
ที่ทำ